เซียนพันธุ์อมตะปะทะฮีโร่
ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้นี่ <coughs> อะไรกันแค่ระเบิดควันหรอกเหรอ
พวกเราไปกันเถอะฮะ
<coughs> ฮะ ไม่ต้องแย่งกันนะฉันมีเผื่อให้แกทุกคนอยู่แล้วล่ะ <laughs> นึกว่าจะเก่งเจ๋งกันทุกคนที่ไหนได้มีแต่พวกขยะทั้งนั้น <laughs> โอ้ยแก ฉันขอสาบานเลยว่าฉันจะฉีกร่างแกให้เป็นชิ้นๆเลยเอาแล้วล่ะสิครับดูเหมือนว่าตอนนี้หัวหน้าทีมจากโรงเรียนยอดมนุษย์จะหัวร้อนเพราะว่าทำอะไรไม่ได้ซะแล้วล่ะครับ <coughs> หน่อยแบบนี้มันเล่นสกปรกกันชัดๆเอ้ยไอ้เจ้าพวกนินจาบ้านั่นมันใกล้จะถึงพื้นแล้ว
นี่พวกนายน่ะเลิกบ่นกันได้แล้วอย่าลืมสิว่าตำแหน่งของพวกนายอยู่ตรงไหนกันน่ะส่วนหัวหน้าเธอน่ะไม่ต้องสนใจอะไรอีกแล้วหลังจากนี้ให้ตั้งสมาธิอยู่กับเคล็ดวิชานั่นก็พอแสบตาจัง
นี่เดี๋ยวก่อนนะทั้งที่พวกนั้นใกล้จะถึงพื้นแล้วแต่เธอก็ยังจะให้ใช้เคล็ดวิชานั่นอยู่อีกเหรอแบบนี้แล้วเมืองทั้งเมืองไม่ถูกทำลายไปด้วยหรือยังไง
ไม่ต้องห่วงไปหรอกนะพวกมันน่ะไม่มีทางได้ถึงพื้นก่อนหรอก
30 แต้ม30 แต้มของฉันจ้าฉันมาแล้วอย่างแรกเลยก็คือฉันจะลงให้ถึงพื้นก่อนใครแล้วหลังจากนั้นฉันจะค่อยๆกำจัดพวกแกทีละคนทีละคน <laughs>
บ้าน่ะหมอนั่นใกล้จะถึงพื้นแล้วแย่หลงเอายังไงกันดีล่ะแบบนี้ไม่ต้องเป็นห่วงไปหรอกนะเรื่องนี้น่ะฉันเอาอยู่อยู่แล้ว
30 แต้มจ๋า
อย่างแกน่ะเอาไป3แต้มก็พอแล้วย่ะ
เหมือนมีอะไรบางอย่างตามมาโอ้ ไม่จริงนะ
ฉันบอกพวกนายแล้วแท้ๆว่าโรงเรียนพวกนั้นน่ะมันไม่ง่ายเหมือนอย่างที่พวกนายคิดหรอกนะเห็นแบบนี้แล้วยิ่งแสดงให้เห็นเลยล่ะว่าการแข่งขันครั้งนี้น่ะพวกเรายิ่งต้องตื่นตัวให้มากเข้าไว้เลย
รองเท้าถึงพื้นก่อนไม่นับนะครับ
เอาล่ะพวกเราไปกันเถอะทุกคนเล็งไปที่หมอนั่นซะ
ท่านผู้ชมครับตอนนี้โรงเรียนเวทมนต์ที่เลื่องชื่อได้โยนไม้กายสิทธิ์ทิ้งแล้วหันมาจับอาวุธสงครามแล้วล่ะครับทั้งบาซูก้าปืนกลหนักและจรวดนำวิถีเรียกได้ว่าการแข่งขันในครั้งนี้แทบจะไม่เหลือความเป็นการแข่งขันแต่เหมือนกับแก๊งสาวน้อยปืนโตไล่ยิงชาวบ้านไปทั่วแล้วล่ะครับ
เอาล่ะพวกเราให้พวกมันได้รับรู้ถึงพลังแห่งเวทมนต์สายกายภาพซะ
บ้าเอ้ยนี่เจ้าแม่มดพวกนั้นมันบ้าไปแล้วหรือยังไงกันเสี่ยวลู่พูดไว้ไม่มีผิดจริงๆพวกเราควรจะกำจัดเจ้าคนพวกนี้ไปให้เร็วที่สุดก่อนหัวหน้าทำใจเอาไว้ดีๆก่อนนะครับนี่รีบรักษาเร็วๆเข้าหน่อยสิ เป็นเพราะฉันประเมินพวกมันต่ำเกินไปไม่รู้มาก่อนเลยจริงๆว่าพวกมันจะใช้อาวุธหนักกันแบบนี้หัวหน้าครับหยุดพูดก่อนเถอะครับเลือดยังไม่หยุดไหลเลยนะครับในการแข่งขันครั้งก่อนหน้านี้โรงเรียนแม่มดนั่นใช้ไม้คทาในการต่อสู้กับพวกเราแต่พอมาถึงครั้งนี้พวกมันกลับใช้อาวุธสงครามแบบนี้ไม่มีเหตุผลเอาซะเลย
ย่า เป็นยังไงล่ะไอ้เจ้าพวกโรงเรียนยอดมนุษย์เจอเวทมนต์สายกายภาพของฉันเข้าไปบินหนีกันแทบไม่ทันเลยล่ะสิ
เวรเอ้ยแบบนี้พวกเราแย่แน่หยุดบ่นสักทีเถอะหน้าตอนนี้นะพวกเราต้องหาทางในการเข้าประชิดตัวไอ้เจ้าพวกบ้านั่นให้ได้ไม่อย่างนั้นแล้วเราได้ถูกยิงร่วงเป็นแมงเม่าแน่นอนว่าแต่ว่าไอ้เจ้าพวกโรงเรียนซิลเซียนนั่นมันทำอะไรกันอยู่ล่ะเนี่ยตั้งแต่เริ่มการแข่งขันมาก็ยังไม่เห็นพวกมันเคลื่อนไหวเลยสักนิดไม่ต้องไปห่วงไอ้โรงเรียนกระจอกนั่นหรอกนะปีที่แล้วนะพวกมันไม่ติดโผในการโหวตคะแนนด้วยซ้ำโอ้ยพวกแก ยกโทษให้ไม่ได้กล้าดียังไงมาทำให้โรงเรียนของพวกเราขายหน้าต่อประชาชนทั่วโลกได้กันไอ้เรื่อง30คะแนนบ้าอะไรนั่นฉันไม่อยากได้มันแล้วตอนนี้นะขอแค่กำจัดพวกมันให้ได้ก็พอเอาล่ะทุกคนจัดการพวกมันซะตรงเข้าไปหาพวกมันเลยอย่าปล่อยให้พวกมันหนีรอดไปได้แม้แต่คนเดียวเรื่องราวชักจะสนุกสนานตื่นเต้นขึ้นอีกแล้วล่ะสิครับจากเทศกาลการแข่งขันการจับ monster ตอนนี้ได้กลายมาเป็นเทศกาลตะลุมบอลระหว่างโรงเรียนเข้าให้แล้วแต่ยังไงก็ตามผมเองก็คิดว่าด้วยการต่อสู้กันแบบนี้ย่อมดีกว่าการวิ่งไล่จับ monster อย่างแน่นอนต้องมาคอยติดตามกันแล้วล่ะครับว่าในการต่อสู้ในครั้งนี้ใครจะเป็นผู้ชนะไป จัดการพวกมันเลยฉันขอลงเดิมพันเลยล่ะว่าโรงเรียนนินจาชนะแน่นอนอะไรกันนี่พวกนายยังไม่เห็นอีกหรือไงว่าโรงเรียนเวทมนต์แข็งแกร่งขนาดไหนแถมนอกจากนี้โรงเรียนยอดมนุษย์เองก็ยังต่อสู้กลับไม่ได้เลยด้วยซ้ำทั้งที่พวกเขาเป็นถึงแชมเปี้ยนในปีที่แล้วนะแต่ว่านี่มันแปลกมากเลยนะทั้งที่3โรงเรียนสู้กันอย่างเอาเป็นเอาตายแต่ว่าโรงเรียนซิลเซียนเองตอนนี้กำลังทำอะไรอยู่กันแน่ เฮ้ยดูนั่นสิพวกเขาเริ่มเคลื่อนไหวแล้วเอาแล้วล่ะสิครับทางฝั่งโรงเรียนซิลเซียนเองที่อยู่เฉยๆมาได้สักพักแล้วตอนนี้ได้เริ่มการเคลื่อนไหวอีกครั้งแล้วแต่ว่าพวกเขานั้นจะทำอะไรกันแน่ลอยอยู่บนอากาศเฉยๆอย่างนั้นเหรอหรือว่าพวกเขาคิดที่จะยกธงขาวยอมแพ้กัน เป็นยังไงบ้างหัวหน้า
ใกล้แล้วล่ะ ทีนี้ก็จงดูซะเคล็ดวิชามังกรพลังชีเวอร์ชั่นอัปเกรดของฉัน
อ๋อหา
เอาล่ะสิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้ก็คือต้องตั้งสมาธิและสงบใจให้นิ่งแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยแปลเปลี่ยนพลังให้อยู่ในรูปร่างของมังกร
นี่มันเคล็ดวิชามังกรพลังชีจริงๆเหรอไม่มีพลังที่ลูกเล็กกว่านี้แล้วเหรอ
นี่พวกนายน่ะจะหยุดยืนอึ้งกันได้หรือยังพวกเราไม่ได้มาที่นี่เพื่อมาแสดงละครหรือแสดงพลังเฉยๆหรอกนะเคล็ดวิชานี่น่ะมีมากมายถึง6ระดับด้วยกันสิ่งที่พวกเราเรียนมาทั้งหมดจนถึงตอนนี้น่ะเป็นเพียงแค่การเรียนรู้แบบผิวเผินด้วยซ้ำ ถึงจะบอกว่ายังเทียบไม่ได้กับที่ท่านอาจารย์ใช้แต่นี่น่ะก็น่าจะเพียงพอแล้วล่ะนะที่จะจัดการกับเจ้าพวกนั้นได้น่ะ
พลังนี่มันใหญ่มากจริงๆครับบานาพลังนั้นอีกแล้วล่ะนี่ข้าไม่อยากรับเงินจากเจ้าอีกแล้วข้าขอลาออกข้าอยากกลับบ้านไม่ได้ฉันไม่อนุญาตด้วยความเป็นนักข่าวระดับมืออาชีพอย่างพวกเราแล้วนะต่อให้ฟ้าถล่มหรือดินทลายไม่ว่าอย่างไงพวกเราก็ต้องอยู่ที่นี่จนกว่าการถ่ายทอดสดจะจบลง
ใหญ่มาก
นั่นมันเคล็ดวิชามังกรที่พวกเราเคยเจอตอนที่สู้กับหยานเซินนอกโลกนี่นะอะไรคือเคล็ดวิชามังกรงั้นเหรอนี่มันแย่มากแย่มากจริงๆหยานเซินนี่นายสอนอะไรให้กับลูกศิษย์ของนายกันนี่แม้แต่พวกเด็กๆเองก็สามารถใช้พลังนั่นได้ด้วยอย่างนั้นเหรอโอ้นี่พวกเขาเรียนรู้ได้ไวถึงขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยดีจังเลยนะ
หยานเซินนี่นายไม่คิดจะห้ามลูกศิษย์ของนายบ้างเลยหรือยังไง ฮ่าฮ่าเป็นยังไงบ้างล่ะไอ้เจ้าพวกยอดมนุษย์โดนพวกเรายิงร่วงเป็นแมงเม่าแบบนี้รู้สึกยังไงบ้างล่ะ
นี่การจะเข้าไปประชิดตัวไอ้เจ้าพวกแม่มดบ้านั่นมันไม่ง่ายเลยจริงๆ
แจ้งเตือนค้นพบพลังงานความร้อนสูง
หัวหน้าดูนั่นสิครับ แม่จ๋า
อะไรกันแค่นี้ก็กลัวแล้วเหรอนี่น่ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยด้วยซ้ำ
ทำไมเจ้าพวกโรงเรียนยอดมนุษย์นั่นมันตกใจถึงขนาดนั้นกัน
นั่นสิทำหน้าอย่างกับเห็นผีอย่างนั้นแหละ
ไม่คิดเลยว่าพวกมันจะเล่นกันแบบนี้ถึงว่าล่ะทำไมพวกมันถึงได้ลอยอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรอยู่ตั้งนานทุกๆคนไม่ต้องเป็นห่วงไปฉันใช้ระบบตรวจสอบแล้วว่าพลังที่พวกนั้นกำลังใช้อยู่ยังต้องใช้เวลาอีกนาทีกว่าๆเลยกว่าที่จะสามารถปล่อยออกมาได้ตอนนี้นะพวกเรายังมีเวลาในการหยุดพวกมันอยู่งั้นพวกเรามาจัดการกับโรงเรียนซิลเซียนกันก่อนเถอะเอาแล้วล่ะครับท่านผู้ชมทุกท่านตอนนี้ทั้ง3โรงเรียนจากที่สู้กันเองอยู่นั้นจู่ๆก็ร่วมแรงร่วมใจหันมาจับมือกันในการหยุดการใช้พลังของโรงเรียนซิลเซียนเฉยเลยล่ะครับซึ่งทางฝั่งของโรงเรียนซิลเซียนเองก็ถือได้ว่าเล่นแรงอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยแม้จะไม่ได้ออกไปร่วมตะลุมบอลกับโรงเรียนอื่นแต่แอบใช้เคล็ดวิชาอันทรงพลังอยู่อย่างลับๆโดยที่กะว่าจะใช้พลังเพียงครั้งเดียวแต่สามารถจัดการทุกโรงเรียนได้หมดเลยถือได้ว่าเป็นแผนการที่ร้ายกาจจริงๆเลยนะครับเนี่ยเอาล่ะทุกคนฟังฉันโรงเรียนยอดมนุษย์พวกนายเป็นแนวหน้าโรงเรียนเวทมนต์อยู่ทางปีกซ้ายส่วนพวกเราจะคอยคุ้มกันทางขวาให้เองพลังพวกนั้นน่ะไม่ว่ายังไงก็ต้องใช้เวลาในการรวบรวมพลังดังนั้นแล้วหากใครเข้าไปรบกวนการชาร์จพลังแล้วล่ะก็ผู้ใช้พลังก็จะไม่สามารถชาร์จพลังได้สำเร็จแน่นอนว่าพวกมันต้องเตรียมคนมาคอยคุ้มกันแน่แต่ถึงอย่างนั้นฉันก็อยากให้ทุกคนพุ่งเป้าไปที่คนใช้พลังนั่นเท่านั้น
งั้นพวกเรา มาจัดการกับโรงเรียนซิลเซียนกันก่อนเถอะ ทราบแล้วชิเจ้าพวกนั้นเห็นเข้าแล้วงั้นสินะหัวหน้าห้องตอนนี้เป็นยังไงบ้างใกล้แล้วหรือยังขอเวลาให้ฉันอีกสักนิดเถอะนะตอนนี้น่ะพลังของฉันกำลังอยู่ในขั้นก่อตัวเป็นมังกรแล้วล่ะเฮ้ ก็ถือว่าใกล้แล้วล่ะนะ ดีล่ะ ถ้าอย่างนั้นเรื่องถ่วงเวลาก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพวกเราได้เลย
ดูเหมือนว่าทางฝั่งของโรงเรียนซิลเซียนเองก็เตรียมตัวที่จะสู้เหมือนกันแล้วล่ะนะครับ ถึงแม้ว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาการต่อสู้จะดูเหมือนไม่ใช่เรื่องที่ถนัดก็ตาม แต่เพื่อให้หัวหน้าทีมของพวกเขาได้ใช้เวลาในการรวบรวมพลังแล้ว ไม่ว่ายังไง พวกเขาก็จำเป็นจะต้องสู้กันแล้วล่ะครับฉันจะจัดการกับเจ้าพวกโรงเรียนนินจานั่นเอง ส่วนฉันขอเป็นโรงเรียนเวทมนต์ก็แล้วกัน หลังจากที่พวกเราทุ่มเทในการฝึกมานานนับปี ถึงเวลาแล้วสินะที่พวกเราจะได้ทดสอบพลังของพวกเรา นายเองก็อย่าตายซะล่ะ <laughs> อยู่เงียบๆเฉยๆไปก็ดีอยู่แล้วแท้ๆจู่ๆก็หาที่ตายที่คิดจะเล่นกับพวกเราแบบนี้ ครั้งล่าสุดที่พวกเราได้สู้กัน พวกแกยังสู้พวกเราไม่ได้ และครั้งนี้เองก็จะเป็นเหมือนเช่นกับทุกครั้ง ขอดูหน่อยแล้วกันว่า ปีนี้พวกแกจะเตรียมไม้ไหนมาเล่นกับพวกเรา ก็เข้ามาลองดูด้วยตาของพวกแกเองก็แล้วกัน